จากประเด็นที่วัยรุ่นบล็อกบล็อกโดนบิดรหัสเกมในกลุ่มดังที่มีคนติดตามราว สองแสน คนครับโดยมีการโอนเงินหกร้อยบาทแล้วก็ถูกโกงครับซึ่งผมและผู้เสียหายเราได้มีการตามสืบจนได้ที่อยู่และรู้จักบ้านของคนร้ายแถมเรายังได้คุยกับป้าที่เลี้ยงคนร้ายมาตั้งแต่เกิดอีกต่างหากครับทุกคน
คนติดตามเป็นแสนเลยเหรอ
ใช่ครับ
สองแสนสี่ไอ้เหี้ยอ่ะแล้วอย่างนี้คือผมแจ้งความนะครับคุณป้า
เอาแจ้งได้เลยค่ะ เพราะว่าคุณป้าก็จะไม่รับผิดชอบส่วนนี้คือไม่ไม่รับรู้ไม่รับผิดชอบค่ะ ตัวเองก็ยังเอาไม่รอดเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้า
หลังจากที่เราได้คุยกับป้าของคนร้ายได้ไม่นานนะครับคนร้ายก็ทำการโอนเงินคืนผู้เสียหายทันทีซึ่งทำเอาพวกเราถึงกับงงเลยทีเดียวครับและที่แปลกไปกว่านั้นนะครับคือเราพยายามติดต่อคนร้ายมาเป็นอาทิตย์และติดต่อทุกวันอยู่ๆมันก็โอนเงินมาคืนเราซะงั้นและนี่นะครับคือเรื่องราวทั้งหมดใน EP หนึ่ง
โอนจริงปะเช็คดิผู้มาได้ยินบ้าเหรอ
ได้ยินครับ
เอาโอนว่ะเอาเข้าว่ะเอาเรียบร้อยเฮ้ย
ซึ่งในคลิปนี้กับประเด็นป้าที่เคยให้การว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งคนร้ายไม่ได้อาศัยอยู่บ้านหลังเดียวกันกับคุณป้าคนนั้นแล้วเรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องจริงหรือไม่วันนี้เราจะมาแฉกลโกงและเปิดโปงมิจฉาชีพกันแบบจะๆอีกหนึ่งราย
ก็เลยแบบไปดูให้ แล้วหนูก็เห็นว่ามันยัง
ใช่ไหมพี่ก็ว่าป้ามันโตเหล
จากข้อมูลที่น้องให้มามันชัดมากครับยังไงก็ไม่รอด
เขาจะขอเรียกสิบเท่าจากเงินที่ก๊อตเขาโกงไปอะครับ
ก็ยอดเยอะอยู่นะสองหมื่นกว่าบาทเห็นใจกันหน่อยได้ไหมคะลดให้หน่อยได้ไหมคะ
และถ้าหากคุณไม่อยากตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพนะครับผมขอแนะนำให้คุณกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องของเราเอาไว้เพราะเราจะคอยเสิร์ฟสาระและความรู้ดีๆในการป้องกันภัยบนโลกออนไลน์และในคลิปนี้อยากจะย้ำนะครับว่าเราอยากให้ทุกๆคนได้เห็นว่าคนเราเวลาที่มันเหลี่ยมและเวลาที่มันตอแหลเนี่ยอาการมันจะเป็นยังไงถ้าพร้อมกันแล้วไปชมเรื่องราวทั้งหมดกันเลยครับ
ผู้เสียหายจบกูไม่จบครับทุกคนครับและเราจะมาตามกันต่อจาก อี พี ที่ผ่านมาคนร้ายคืนเงินผู้เสียหายแล้วแต่กูไม่จบครับเพราะบักหานี่ยังลอยนวลอยู่อย่าคิดว่าโอนเงินแล้วเรื่องจะจบนะครับกูบอกเลยมันไม่ใช่เรื่องของเงินเว้ยแต่มันเป็นเรื่องของบักหานี่มึงจะยังลอยนวลอยู่ไม่ได้ชดใช้กรรมเหี้ยอะไรเลยใครที่ยังไม่ดู อี พี แรกไปดูคลิป อี พี แรกก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้และในคลิปนี้พี่แก๊ซแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องก็จะดำเนินตามกฎหมายและพี่จะลากบักหานี่เข้าคุกกูไม่จบกับมึงมึงยังโกงคนอื่นอยู่แล้วมันมีผู้เสียหายเยอะแยะมากมายที่เขายังถูกมึงโกงอยู่เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราจะปล่อยบักหานี่มีชีวิตอยู่แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยที่ไม่ถูกจับไม่ได้ครับทุกคนอีกไม่นานครับหมายจับและหมายเรียกก็จะออกตามขั้นตอนของกฎหมายซึ่งเร็วๆนี้เราจะได้เจอกับตัวคนร้ายและบอกเลยนะครับว่าทั้งบักก๊อตและป้าเนี่ยเจอกันแน่นอนกูไม่จบครับกูจองล้างจองผลาญกูเป็นผีกูจะสิงมึงกูจะเอามึงกูจะขี่คอมึงกูจะเป็นผีสัมภเวสีสิงมึงจองล้างจองผลาญหลอกหลอนมึงจนกว่าพวกมึงสองคนจะติดคุกฝากทุกๆคนนะครับช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะเอามันให้ได้จ่ายเงินก็ไม่จบครับไปกันต่อครับทุกคนโก
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลน้องกิฟจริงหรือเปล่าที่น้องกิฟส่งข้อความมาบอกพี่แกตะกี้เนี่ย
ใช่ค่ะพี่แก๊ส
มันยังอยู่ในบ้านเลยเหรอไอ้ก๊อตยังอยู่ในบ้านกับป้าเหรอ
ใช่มันก็ยังใช้ชีวิตอยู่แบบปกตินะพี่แก๊สหนูก็ยังเห็นมันเข้าออกบ้านตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังอยู่ในบ้านมันนั่นแหละ
เอ้าแล้วพี่ก็คุยกับป้ามันเว้ยป้ามันบอกว่ามันไม่อยู่น้องกิฟ
ก็คือตั้งแต่หนูคุยกับพี่แก๊สอะค่ะหนูก็คือตั้งแต่ใจเหมือนกันว่ามันอยู่หรือไม่อยู่หนูก็เลยแบบไปดูให้แล้วหนูก็เห็นว่ามันยังอยู่
ใช่ไหมพี่ก็ว่าป้ามันตอแหลพี่รู้สึกว่ามันแบบมีอะไรบางอย่างที่พี่แก๊สเป็นแบบมีเซนส์ของพี่แก๊สอะแล้วก็ทีเนี้ยส่วนเรื่องของการที่เราเปิดชื่อเราอะครับมันจะมีปัญหาอะไรไหมพี่แก๊สต้องแบบเซ็นเซอร์ชื่อเล่นน้องกิฟไหมเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของการบอกว่ามันอยู่ใกล้ๆกันมันจะมีปัญหามันจะไม่ชอบมันจะหมั่นไส้น้องกิฟแล้วไปหาเรื่องเป้า
อ๋อไม่ค่ะพี่แก๊สเปิดได้ปกติเลยเพราะว่าอันเนี้ยพ่อหนูก็หนูไปถามพ่อแล้วอะไรเงี้ยพ่อก็บอกว่าพ่อพ่อให้เปิดเลยเพราะว่ามีอะไรแล้วพ่อหนูช่วยได้แล้วพ่อหนูก็ไม่ชอบมันเหมือนกันแถวบ้านหนูก็ไม่ค่อยมีใครชอบมันนะพี่แก๊สเพราะว่าแบบเออป้ามันก็ชอบแบบปากจัดปากดีก็พูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวมันเองก็ชอบแบบไปหายืมเงินคนอื่นไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยบ้านหนูก็เลยไม่ชอบมันด้วย
เออคือบักหาก็ก็คือมีพฤติกรรมแบบนี้แล้วคนแถวนั้นเขาก็ไม่ค่อยชอบมันใช่ไหมเขาก็ต่างรู้กันอ่ะโอเคขอบคุณน้องน้องกิฟมากๆขอบคุณครอบครัวขอบคุณคุณพ่อมากๆที่เป็นที่พึ่งให้กับผู้เสียหายแล้วข้อมูลที่น้องกิฟมีมันโคตรเป็นประโยชน์แล้วทำให้พี่แก๊สทำงานง่ายขึ้นเยอะมากตำรวจทำงานง่ายขึ้นเยอะมากพี่แก๊สแจ้งความดำเนินคดีมันแล้วนะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะหนูก็ ค่ะค่ะ
เออก็ขอบคุณน้องกิฟมากๆนะครับที่ให้ข้อมูลมาพี่ไปสุดเดี๋ยวรอดูในคลิปได้เลยอย่างนั้นขอบคุณมากๆรักนะครับสวัสดีครับน่ารักมากเลยครับมึงเจอกูไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูเหี้ยตอแหลควาย
ค่ะพี่แกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับพี่
ครับ
อ่ะโอเคแนะนำตัวหน่อยครับผมสองคนชื่ออะไรครับ
แก๊ส ชื่อหมอนครับ
อ่าน้องหม่อนเนาะน้องหม่อนคือข้างบนนี้เนาะโปรไฟล์อันนี้เนาะส่วนข้างล่างเนี่ยชื่ออะไรครับ
ใช่ครับ
ชื่อแมนยูครับ
โอเคน้องหม่อนกับน้องแมนยูน้องหม่อนอายุเท่าไหร่
สิบสามครับ
แมนยูอายุเท่าไหร่ครับ
สิบสองครับ
สิบสองปีนะครับผมอ่ะน้องม่อนอายุสิบสามน้องแมนยูอายุสิบสองปีทั้งคู่ตามข้อมูลรายละเอียดหลักฐานที่ส่งมาเล่ารายละเอียดที่เกิดขึ้นให้น้องทั้งสองคนฟังน้องม่อนกับน้องแมนยูเนาะซึ่งของเราเนี่ยโดนโกงลักษณะแบบเดียวกันเลยคือเราทั้งคู่ไปโพสต์หารหัสเกมหลังจากนั้นเนี่ยคนร้ายทักเข้ามาในข้อความแล้วก็มีการตกลงซื้อขายรหัสเกม Roblox กันและหลังจากนั้นเราทั้งคู่ก็โอนเงินให้คนร้ายและคนร้ายก็ไม่ส่งรหัสเกมให้ถูกต้องไหมครับเอาแบบสรุปจะได้กระชับรวดเร็วคนดูจะได้ไม่เสียเวลา
ใช่ครับ
ซึ่งก็ตรงกับผู้เสียหายก่อนหน้านี้คือน้องภูมาแบบเดียวกันเด๊ะๆเลยประเด็นต่อมาเนี่ยมันมีรายละเอียดหลายอย่างเกิดขึ้นหลังจากนั้นเยอะมากพี่ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วเป็นผู้จัดการคดีนี้แทนน้องภูมาถึงแม้ว่าการคืนเงินนี้จะเกิดขึ้นและเราไม่สามารถที่จะเอาผิดคนร้ายบักหาก๊อตได้แต่พี่ได้เอาข้อมูลของเราทั้งสองคนแล้วก็จัดการเป็นผู้ดำเนินคดีแทนเพื่อจับตัวคนร้ายเพราะบักหาก๊อตเนี่ยดูมีพฤติการที่จะโกงแบบเนี้ยกับหลายคนมากๆแล้วถ้าเราปล่อยบักหานี่ไป มันจะทำให้กลุ่ม Roblox แล้วก็เพจต่างๆเนี่ยเขาต้องเสียชื่อเสียงเพราะเด็กน้อยส่วนใหญ่แม่งเข้าใจว่าบักหานี่คือแอดมินเข้าใจว่าบักหานี่คือสมาชิกและมีส่วนเกี่ยวข้องก็ตีมึนรวมเลยว่ากลุ่มนี้แม่งเหี้ยซึ่งจริงๆสมาชิกแม่งไม่เกี่ยวสมาชิกมันมีมากหน้าหลายตาใครจะอยู่กลุ่มนี้ก็ได้มันเหมือนโลกใบนี้มันก็มีทั้งคนดีทั้งคนไม่ดีแต่เราเหมารวมไม่ได้ว่าโลกใบนี้แม่งเลวหมดชั่วหมดไม่ได้นะครับก็เหมือนกันในกลุ่มใช่ไหมกลุ่มมีกันอยู่ สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสนคนในกลุ่มก็จะมีทั้งคนดีคนไม่ดีปะปนกันไปสิ่งที่เราจะต้องระวังก็คือเราจะต้องเรียนรู้ว่าอะไรแบบไหนคือโกงและเป็นแบบไหนอะไรยังไงที่มันไม่โกงนี่ต่างหากที่เราจะต้องรู้ต้องระมัดระวังตัวเองจะไปตีโพยตีพายโทษกลุ่มโทษสมาชิกโทษห้องเรียนโทษสังคมว่าแม่งสังคมนั้นเลวเหมารวมทั้งหมดตีมึนหมดเลยแม่งก็ไม่ได้เนาะเชื่อไหมว่าพี่ยังไม่มีโอกาสได้คุยกับเฮียก๊อตเลยยังไม่ได้เห็นเสียงมันแม้แต่แอะเดียวซึ่งอีหาป้านี้แม่งตอแหลพี่คุยกับน้องกิฟเพื่อนแถวบ้านที่รู้จักกับคนร้ายและเคยเรียนอยู่ในโรงเรียนเดียวกันกับคนร้ายบอกว่าล่าสุดบักหาก๊อตยังเข้าออกบ้านหลังเดียวกับที่ป้าอยู่ซึ่งพี่โทรไปหาอีป้าอีป้าบอกว่าไม่อยู่มานานแล้วค่ะแม่งตอแหลอะมึงตอแหลช่วยหลานตัวเองอ่ะเนี่ยสังคมมันเป็นแบบเนี้ยรู้ว่าผิดอ่ะมึงแต่ก็ยังเข้าข้างคนผิดอ่ะแล้วอย่างนี้สังคมแม่งมันจะอยู่กันได้ยังไงอ่ะในเมื่อมันมีคนที่รักแล้วก็ปกป้องอะไรบางอย่างกับคนที่ผิดผิดก็ว่ากันตามผิดดีวะไม่ใช่ว่าแม่งพอผิดแล้วแม่งก็รักรักแล้วแม่งผิดก็ยังเข้าข้างอยู่ไม่ใช่นะไม่อย่างนั้นเนี่ยบักหาก๊อตแม่งไม่รับการเรียนรู้ส้นตีนอะไรเลยเดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยว่ากันโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ดึงน้องภูมาเข้ามานะครับน้องหม่อนกับน้องแมนยู
ครับ
อ่ะโอเคอันนี้น้องภูมานะครับอ่ะเอาเป็นว่าสรุปตอนนี้คือพี่แจ้งความแทนน้องหม่อนแล้วก็น้องแมนยูเรียบร้อยแล้วคุยกับพ่อกับแม่น้องแมนยูแล้วก็น้องหม่อนเกี่ยวกับการดำเนินคดีเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วที่พี่จะจัดการให้และประเด็นต่อมาสรุปเลยเนี่ยภูมาไอแอดมินกลุ่มไอเฮียก๊อตเนี่ยมันไม่ใช่แอดมินนะ
อ้าวเหรอครับ
เออกูให้ทีมงานไปเช็คแล้วข้อมูลที่มึงส่งมาคุยข้อมูลเฮียอะไรเนี่ยแล้วกูด่าเขาจัดเต็มมากไม่ใช่เขาด่ากูแล้วเหรอเนี่ยไอ้เฮียเนี่ยเวลาเราจะด่าใครเวลาจะเราจะไปว่าใครหรืออ้างอิงอะไรยังไงเนี่ยมันต้องมีหลักฐานชัดเจนข้อมูลนะไอ้เฮียก๊อตมันเป็นแค่สมาชิกในกลุ่มนั้นดีนะมึงกูเบอร์เขาไว้ดีนะกูไม่ประจานไม่แฉเขาด้วยกูประจานกูแฉเขาว่าเขาเป็นแอดมินใส่ข้อมูลนั่นนู่นนี่ขึ้นปกเขาเนี่ยกูไม่ซวยเลยเหรอโอ้โหไอ้ภูมาทุกคนครับอธิบายก่อนว่า อี พี แรกที่ลงไปเนี่ยเราถ่ายเสร็จพร้อมกับ EP สอง นะครับหมายความว่าคนที่ดู อี พี แรกไปแล้ว EP สอง เนี่ยไม่ใช่ว่าถ่ายทีหลังนะถ่ายตั้งแต่เกิดเรื่องเลยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็คงจะลงไล่ๆกันใครยังไม่ดู อี พี แรกนะครับกลับไปดู อี พี แรกก่อนจะได้ไม่งงคลิปนี้เนาะเพราะเราจะตามมันต่อครับทุกคนโอเคภูมาหม่อนแมนยูเดี๋ยวพี่จะโทรหาป้ามันอีกทีนึงนะคือตอนนี้เรารู้แล้วว่าบักหาก๊อตเนี่ยอยู่กับป้าอยู่คือมันไม่ได้แยกกันอยู่ตามที่อีป้ามันพูด
ฮัลโหล
สวัสดีครับป้าครับป้าอาโทรโทรมาสอบถามเรื่องน้องก๊อตนะครับผมผมแก๊สนะครับที่เคยโทรหาก่อนหน้านี้ครับพอดีตอนนี้เนี่ยเราทำเรื่องครับแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีผู้เสียหายหลายคนมากเลยอยากจะโทรมาคุยกับป้าดีๆครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนผมได้ข้อมูลมาว่าไอ้ตัวไอ้น้องก๊อตเองเนี่ยยังอยู่กับป้าอยู่นะครับสรุปแล้วเขายังอยู่ด้วยกันอยู่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ค่ะ ก็ก็แจ้งไปแล้วนะคะ ว่าไม่ได้อยู่อะค่ะ เพราะว่าอ่าไม่รับรู้แล้วนะคะ ไม่ต้องโทรมารบกวนอีกค่ะไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นช่วยไปแจ้งความเอาเองด้วยค่ะ
แล้วอย่าง แล้วแล้วป้าก็จะไม่รับผิดชอบอะไรหน่อยเหรอครับเพราะว่า
ไม่ค่ะไม่มีเวลาขนาดนั้นค่ะ คุณน้องไม่มีเวลาขนาดนั้นเลยค่ะ
เอาแล้วมีคนแจ้งข้อมูลมาว่าป้ายังอยู่กับน้องนะครับสรุปไม่อยู่
ไม่ค่ะไม่ได้อยู่ค่ะ เชิญมาดูได้เลยค่ะ ไม่มีค่ะ
อ๋อโอเคครับ
แล้วก็ไม่ต้องโทรมารบกวนอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับอย่างนั้นผมแจ้งความเลยนะครับ
ค่ะแจ้งไปเลยค่ะ
อ่ะโอเคครับอย่างนั้นผมแจ้งความนะครับ ฮัลโหลโอ้โหตัดสายเลยว่ะยังยืนยันคำเดิมยังมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นคนแบบนี้แม่งมีเยอะมากอ่ะไม่ถึงที่สุดอ่ะไม่เห็นลงศพแม่งไม่หลั่งน้ำตากูแม่งสุดจะทนกับคนแบบนี้จริงๆว่ะโอเคไม่เป็นไรในเมื่อเขาเลือกทางนี้มันมีสองทางให้เลือกน้องๆทุกคนระหว่างทางหนึ่งก็คือคุยเจรจาด้วยด้วยสันติไก่เกลี่ยกันว่าจะจ่ายจะชำระแบบไหนอะไรยังไงไม่ยอมอยากให้เราดำเนินคดีก็คงต้องตามนั้นอยากเลือกอีกทางหนึ่งอยากให้เราดำเนินคดีตามกฎหมายกูก็ไม่เข้าใจมนุษย์คนเหมือนกันมันมีคนแบบนี้จริงๆว่ะไอ้เหี้ยแล้วก็เนี่ยเห็นเห็นกันอยู่อ่ะมึงอยู่ด้วยกันน่ะว่ามึงตอแหลอ่ะคือคนให้เบาะแสอ่ะคนแถวบ้านเขาก็บอกว่าแม่งอยู่ด้วยกันน่ะมึงยังมาตอแหลหน้าด้านหน้ามึนเนี่ยคนเราเนี่ยอยากให้ทุกคนได้เห็นมากเลยว่ามนุษย์เรามันมีความหลากหลายบางครั้งอ่ะคำพูดคนแม่งเชื่อไม่ได้จริงๆอ่ะโอเคพี่ก็แจ้งความไว้แล้วครับทุกคนน้องๆก็คงจะต้องเป็นไปตามนั้นส่วนคดีความเนี่ย step ต่อจากนี้ไปก็ต้องว่ากันไปตามรูปคดีตามขั้นตอนตามกฎหมายใช้เวลาหน่อยแต่ผลลัพธ์ที่ออกมาก็เหมือนกัน
พี่มันต้องไปทำอะไรต่อไหมพี่ต้องไปโรงพักต้องไปศาลไหมพี่
คือถ้าถามว่ามันต้องไปไหมอ่ะถึงจุดหนึ่งอะครับสุดท้ายผู้เสียหายอะครับก็คงต้องไปเพื่อไปแสดงหลักฐานแล้วก็ไปให้ปากคำกับตำรวจรวมถึงศาลด้วยเหมือนกันตามขั้นตอนต่างๆแต่เดี๋ยวยังไงเนี่ยค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะเป็นคนออกให้ไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่ากินค่าที่พักเนาะถ้าเกิดว่าคนไหนพ่อแม่คนไหนสะดวกที่จะดูแลตัวเองก็แจ้งมาได้ใครไม่มีใครไม่ไหวค่าใช้จ่ายมันเกินตัวก็บอกพี่แก๊สเดี๋ยวพี่แก๊ส support ให้พี่แก๊สกะจะลุยเรื่องนี้เต็มที่เพราะอีหานี่แม่งเกินจะเยียวยาแสดงว่ามันน่าจะมีคนโทรมาหาเยอะแล้วก็ไม่เกรงกลัวกฎหมายคือไม่กลัวไม่กลัวว่าตำรวจจะจับเพราะว่ามันไม่เคยมีใครจับมันได้มาก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูอีนี่ไม่จบอ่ะก็ตามนี้ครับน้องๆมันทำอะไรไม่ได้ก็คงต้องตามนั้นแหละคือเดี๋ยวยังไงเนี่ยพี่จะให้คนไปสืบดูก่อนว่ามันยังอยู่ด้วยกันบ่อยขนาดไหนอาจจะนานๆทีโผล่มาหรือเปล่าหรืออยู่ประจำยังไงก็ค่อยอัปเดตกันยังไงค่อยว่ากันต่อยังไงเดี๋ยวพี่โทรหาอีกนะครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
อ่าอันนี้ ที่ตำรวจนะครับผม
อ๋อครับที่ไปแจ้งความไว้เมื่อสองสามวันก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้น้องมรุษใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่สวัสดีครับพี่ตำรวจครับ
ตอนนี้เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ได้โทรไปคุยกับป้าของคนร้ายแล้วนะครับตามเบอร์ที่น้องมรุษให้เบอร์มานะครับเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ได้โทรคุยกับป้าแล้วนะครับเป็นผู้ปกครองของคนร้ายนะครับคือแบบนี้พี่อยากจะให้ไกล่เกลี่ยกันก่อนได้ไหมเพราะว่าคนร้ายยังเป็นเยาวชนอยู่ครับ
คืออย่างนี้ครับพี่ตำรวจคือผมพยายามคุยแล้วครับแล้วก็ตัวคนร้ายเองอะครับมีพฤติกรรมเหมือนจะโกงอะหลายคนมากเหมือนที่ผมให้ข้อมูลตอนที่ไปแจ้งความเลยอะครับเราอยากจะให้ดำเนินคดีเลยมากกว่าครับเพราะว่าเมื่อเมื่อเมื่อวานก่อนผมโทรไปอะครับเขาก็ยังบอกว่าไม่รับรู้ให้ผมแจ้งความได้เลยอย่างเงี้ยครับ
แต่จากที่ทางเจ้าหน้าที่ได้โทรไปนะครับคนร้ายยังอยู่กับผู้ปกครองอยู่นะครับผมแต่ว่าไม่ได้ค่อยอยู่ด้วยกันครับผมคือแบบนานๆมาทีครับตะกี้พี่ได้โทรไปหาผู้ปกครองของคนร้ายแล้วเมื่อประมาณสิบนาทีที่แล้วนะครับเขาบอกว่าเขายินดีคืนเงินทั้งหมดให้ผู้เสียหายทุกรายที่แจ้งความมาครับผม
ผมโทรไปคุยแล้วนะครับเขาไม่มีไก่เกลี่ยเลยนะครับเขาบอกเขาไล่ผมไปแจ้งความอย่างเดียวเลยนะครับอันนี้คืออัปเดตล่าสุดให้ผมโทรไปนะครับ
พี่เพิ่ง พี่เพิ่งโทรหาคนร้ายเมื่อสิบนาทีที่แล้วอะครับ
อ๋อโอเคโอเคครับได้ครับอย่างนั้นยังไงเดี๋ยวผมลองโทรหาเขาดูครับพี่ตำรวจ
อ่าโอเคครับแล้วก็ถ้าน้องมนุษย์อยากจะแจ้งความหรืออยากจะดำเนินคดีตามกฎหมายยังไงก็เข้ามาแจ้งพี่อีกทีนะครับเดี๋ยวพี่จะดำเนินคดีตามกฎหมายให้แต่เบื้องต้นอ่ะพี่อยากให้น้องมนุษย์คุยกับทางคนร้ายก่อนนะครับพี่รู้สึกว่าเหมือนเขาจะเปลี่ยนใจนะ
ทาง อืมครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมลองโทรคุยอีกทีนึงก็ได้ครับแต่ว่าผมค่อนข้างมั่นใจครับว่าเขาไม่ไม่อยากจะคุยไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับพี่ตำรวจเดี๋ยวลองคุยดูก็ได้ครับพี่ขอบคุณมากๆครับอย่างนั้นยังไงก็คือผมยังสามารถดำเนินคดีได้เนาะก็คือโทรแจ้งพี่อีกทีนึงก็คือแค่นั้นเลยใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
ได้ได้ครับพี่ครับ
ได้ครับ จากข้อมูลที่น้องให้มามันชัดมากครับยังไงก็ไม่รอดแต่ว่าด้วยความที่เป็นคดีของเยาวชนเนาะมันก็ได้แค่น่าจะรอลงอาญานะครับ
หมายความว่ายังไงคดีนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่มันจะไม่ได้ติดคุกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมโอเคครับพี่ตำรวจยังไงเดี๋ยวยังไงผมลองโทรคุยกับป้าเขาอีกทีนึงก่อนครับแล้วยังไงเดี๋ยวผมแจ้งกลับครับขอบคุณมากๆครับอย่างนั้นครับ
ครับสวัสดีครับ
อะไรของแม่งวะเนี่ยมึงจะเอาไงกันแน่วะไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็บอกให้กูไปแจ้งความเดี๋ยวก็จะคุยกับกูกูงงอีหาป้านี้มากเลยอีหานี่แลบแหลตอแหลอีหาเนี่ยโอ้ กูสุดจะทนจริงๆเลย ฮัลโหลครับน้องหม่อนน้องแมนยูน้องภูมาคือเมื่อสักพักเนี้ยครับพี่มีอัปเดตจากทางโรงพักที่พี่ไปแจ้งความดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ของไอ้ก๊อตนะครับคือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะเขาโทรไปคุยกับป้าของคนร้ายเมื่อสักพักเนี้ยเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาพี่ก็รีบโทรหาพวกเราเลยปรากฏว่าเหมือนอีป้าเนี้ยมันต้องการที่จะพูดคุยไก่เกลี่ยกับเราพี่ไม่แน่ใจว่ามันตอแหลตำรวจหรือเปล่านะแต่เบื้องต้นพี่คิดว่าพี่จะลองคุยกับมันดูก่อนถ้ารอบนี้รอบสุดท้ายคุยกันแล้วอีป้ายังยืนยันที่จะให้เราดำเนินคดีและไม่สนใจบ่ายเบี่ยงอยู่ไม่รับผิดชอบอยู่พี่จะไม่คุยกับอีหาป้านี่อีกแม้แต่คำเดียวเราจะดำเนินการแจ้งความจนสุดซอยเพราะข้อมูลหลักฐานใบหน้า
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
Facebook ชื่อนามสกุลมันชัดเจนมากๆไม่รู้มึงจะดิ้นยังไงแล้วอ่ะมันดิ้นไม่ได้หนีไม่ได้เนาะโอเคเรามาสรุปกันนิดนึงว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นมียังไงบ้างของเคสพูม่าจบไปนั่นแปลว่าตอนนี้หลักๆเลยเนี่ยก็จะมีเฉพาะหม่อนกับแมนยูอีกสองคนที่ยังเป็นเคสที่คงค้างอยู่ตอนนี้ซึ่งพี่มั่นใจว่ามันไม่ใช่แค่นี้มันยังมีผู้เสียหายอีกเยอะแยะมากมายที่ถูกบังหาก๊อตกับอีป้าเนี่ยน่าจะรวมหัวกันไม่รู้นะอันนี้คิดเองนะครับคือป้าอาจจะแค่ให้ที่พักและปกป้องรักหลานก็เลยโกหกพวกเราแต่ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับรายได้ที่เกิดขึ้นในการโกงครั้งนี้หรืออาจจะแม่งสมรู้ร่วมคิดเลยก็เป็นไปได้หมดทุกด้านเราไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงสรุปกันก่อนที่จะโทรคุยแมนยูจ่ายเงินโอนมันไปเท่าไหร่
เจ็ดร้อยพี่
อ่าเจ็ดร้อยบาทก็ไม่เยอะมากหลักร้อยแล้วน้องหม่อนล่ะ
โอเคครับ พันหกครับพี่
น้องหม่อน หนึ่งพันหกร้อย บาทนั่นแปลว่าอ่าของสองอันนี้รวมกันของแมนยูเนี่ยเจ็ดร้อยส่วนของน้องหม่อนเนี่ย
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย บาทนั่นแปลว่ายอดสุทธิเลยเนี่ยคือ สองพันสามร้อย บาทซึ่งเราจะดำเนินคดีมันและมึงจ่าย สองพันสามร้อย กูไม่จบครับอีนี่มึงต้องได้รับบทเรียนอีหาป้าแลบแหลกูคูณสิบครับ สองหมื่นสามพัน อีหาป้านี่ต้องจ่ายเงินให้เรา สองหมื่นสามพัน บาทไม่งั้นกูไม่ถอนแจ้งความถึงแม้ว่าเรื่องนี้สุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นคดีเยาวชนแล้วมันจะรอลงอาญาหมายความว่าสุดท้ายท้ายสุดของคดีนี้คนร้ายอาจจะได้แค่เป็นคดีแพ่งไม่ติดคุกก็ยังมีค่าปรับกูก็เอาอย่างน้อยบักหานี่จะมีคดีติดตัวอย่างน้อยมันจะมีข้อมูลในระบบของกรมตำรวจของทะเบียนราษฎร์ว่าบักหาเนี่ยมันเคยมีคดีมาแล้วในอนาคตถ้ามันทำผิดซ้ำเขาจะไม่รอลงอาญาหมายความว่าคราวหน้าถ้ามันยังโกงอีกมันยังมีคดีติดอยู่ในในรอบนี้ใช่ไหมครับทุกคนรอบหน้าถ้ามันโกงอีกศาลจะไม่อภัยมันคือไม่รอลงอาญาคำว่ารอลงอาญาในความหมายน้องๆบางคนอาจจะไม่เข้าใจรอลงอาญาคือไม่มีคดีคุกละเว้นไปก่อนในช่วงนี้เพราะถือว่าเป็นครั้งแรกแต่ถ้ามีครั้งต่อไปจะไม่ละเว้นแล้วนะรอบหน้ามึงติดแน่นอนอย่างน้อยไอ้เฮี้ยนี่ก็ติดคุกรอบหน้าได้ไม่เป็นไรครับมึงไม่จ่ายกูหมื่นสามกูไม่จบแล้วหมื่นสามนี้พี่จะแบ่งให้พวกเราทั้งสามคนโอเคไหมครับ
โอเคครับ
ครับ
หารสามจะตกคนละ
โอเคครับ
เจ็ดพันหกร้อยหกสิบหก บาทพี่จะให้มันโอนเงินมาให้พี่บัญชีพี่ก่อนโอเคนะ
ครับ
โอเคครับผมพี่โทรหาป้านะเงื่อนไขเดียวไม่มีต่อรองกูจะเอาแบบนี้ไม่โอนจ่ายไม่เคลียร์แบบนี้กูไม่จบ
โอเคพี่เอาเลยพี่
เชี่ยนี่แม่งโทรหาอีป้านี่หลายรอบแล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้วเนี่ยกี่รอบเนี่ยแต่ละรอบแม่ง ยืนหยัดเสียงแข็งทุกครั้ง
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับคุณป้าครับผมแก๊สนะครับ
ค่ะ
ครับคุณป้าพอดีจะคุยเรื่องคดีของน้องก๊อตนะครับคือเบื้องต้นเหมือนเมื่อสักพักเนี่ยตำรวจเขาโทรมาบอกผมบอกว่าให้ผมโทรหาคุณป้าบอกว่าคุณป้าเนี่ยรับทราบเกี่ยวกับข้อมูลตรงนี้แล้วแล้วก็จะอยากไกล่เกลี่ยอยากพูดคุย
ใช่ค่ะ พอดีว่าป้าคุยกับคุณตำรวจแล้วก็เลยว่าจะไกล่เกลี่ยจะรับผิดชอบให้ หลานนะคะ
อืมครับแล้วทำไมตอนแรกถึงไม่ไม่ไม่เห็นสนใจเลยครับ
ป้าคิดว่าเขาไม่ได้ไปทำจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้คิดว่าหลานจะไปทำจริงๆอ่ะตอนแรกก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยที่เพิ่งมาอยู่อะค่ะอ่าหลานเพิ่งมาค่ะ
อืมครับ ครับ
ก็ก็เป็นยอดเงินเท่าไหร่คะเดี๋ยวป้าโอนให้เลยเดี๋ยวเคลียร์ให้เลยค่ะ
คือเขาอะครับโกงมาหลายคนมากแล้วเหมือนมีผู้เสียหายเยอะมากเลยไม่ใช่แค่ส่วนของผมนะครับยังมีตรงจุดอื่นที่เหมือนจะมีคนถูกโกงเยอะมากกว่านี้ด้วยอันนี้คือผมไม่รับรู้ด้วยเนาะเบื้องต้นก็คือประมาณเท่านี้ครับเท่าที่ผมรู้มาตรงนี้ครับซึ่งตรงนี้ที่อยู่กับผมเนี่ยน้องๆผู้เสียหายก็คือมีกันอยู่สามคนคนแรกเนี่ยน้องก่อนหน้านี้ครับน้องอ่ะไอ้ก๊อตมันโอนเงินคืนให้แล้วครับหกร้อยบาทแต่มันยังมีอีกสองยอดครับคุณป้าซึ่งสองยอดนี้รวมกันเนี่ยเป็นอ่ามูลค่าสอง
ค่ะ ค่ะ
สองพันสามร้อยบาทครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอนคืนให้เลยค่ะ
แต่ประเด็นคือประเด็นคืออย่างนี้ครับคุณป้าทางพ่อแม่เขาอะครับทางผู้เสียหายอะครับเขาไม่ยอมเขาจะเอาเรื่องเขาจะแจ้งความอย่างเดียวเลยครับเขาจะขอเรียกสิบเท่าจากเงินที่ก๊อตเขาโกงไปอะครับ
ค่ะ คุณป้าก็หาเช้ากินค่ำเนาะเงินก็ยอดเยอะอยู่นะสองหมื่นกว่าบาทเห็นใจกันหน่อยได้ไหมคะลดให้หน่อยได้ไหมคะ
คือตอนไอ้ก๊อตมันโกงเข้าไปอะครับเขาก็ไม่ได้เห็นใจผู้เสียหายนะครับคือถ้าแลกกับความรู้สึกอะครับคุณป้าเขาต้องเสียความรู้สึกเสียเวลาเนี่ยครับแล้วผมต้องไปโรงพักด้วยแล้วมันก็วุ่นวายนะครับมันสร้างปัญหาให้เกิดความวุ่นวายเขาเสียเวลาเวลากันเสียความรู้สึกกันเงินแทนที่น้องๆผู้เสียหายเขาจะได้เอาไปใช้เขาก็ไม่ได้ใช้อะครับคุณป้าจะมาจ่ายเงินมันไม่น้อยหรอกครับแล้วนี่ไม่รู้ว่าเนี่ยมันไปโกงใครมาบ้างอะครับมันก็ต้องได้รับบทเรียนอะไรบางอย่างอะครับเป็นการลงโทษไอ้ตัวไอ้ก๊อตด้วยแล้วนี่ผมต้องเสียเวลาไปโรงพักถ้าคุณป้ายอมจ่ายตั้งแต่ตอนแรกอะครับที่โทรเข้ามาครับนี่คุณป้าแบบไม่ยอมจ่ายแล้วทำให้ผมเสียเวลาครับ
ป้าก็ไม่ได้ว่าไม่ใช่ไม่ยอมจ่ายนะคะแต่ว่ามันก็โอ้โหเยอะไปอ่ะเยอะไปอะค่ะ
แล้วตอนแรกตอนแรกผมโทรหาครับคุณป้าก็บอกไม่รู้เรื่องไม่รับรู้ครับผมพยายามโทรหาคุณป้าเพื่อไกล่เกลี่ยแล้วครับแต่นี่คุณป้าเล่นแบบไม่สนใจเลยครับผมคุยดีกับป้าตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะ
โอเคค่ะน้ำป้ายอมจ่ายก็ได้แต่ต้องจบนะคะ
อ่ะโอเคครับผมถ้าป้าจ่ายปุ๊บเนี่ยคือจบครับผมจะไปถอนแจ้งความให้
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับอ่าเก้าแปดหนึ่งครับธนาคารกรุงไทยครับ
ค่ะ ค่ะกรุงไทยนะคะค่ะเก้าแปดหนึ่งค่ะ
ครับ สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสองค่ะ
ครับ ครับชื่อผมครับชื่อมารุตครับ
อ่ายอดสองหมื่น
สองหมื่นสามพันบาทครับ
สามพันบาทโอเคค่ะคุณป้าโอนแล้วค่ะเข้าหรือยังคะ
อ่ะโอเคเรียบร้อยครับคุณป้ายอดเงินเข้าแล้วนะครับ
อ่ารบกวนไปถอนแจ้งความให้ป้าหน่อยนะคะไม่ทราบว่ายอดนี้จบเลยไหมคะ
อ่าเรียบร้อยครับคุณป้าอันนี้คือว่าเคลียร์ครับถือว่ารับผิดชอบแล้วก็จบครับจริงๆเราเราก็ไม่ได้อยากจะเอาเรื่องน้องนะครับแต่ว่าประเด็นหลักๆเลยอ่ะผมไม่อยากให้น้องอ่ะทำแบบนี้อีกเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องเองก็ยังจะมีชีวิตอยู่และสร้างความเสียหายให้กับคนอื่นอีกอยากให้น้องอ่ะเลิกทำตรงนี้ซะจริงๆไม่ได้อยากจะเรียกร้องเงินที่มันมากกว่าที่น้องโกงไปนะครับแต่เพื่อเป็นบทเรียนให้กับตัวน้องเองน้องจะได้รู้ว่าเนี่ยมันผิดแล้วไม่ไปทำอย่างเงี้ยกับคนอื่นอีกครับยังไงแล้วน้องอยู่ด้วยไหมครับตอนนี้ครับ
ค่ะขอขอจบเลยนะคะค่ะ ค่ะ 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 อยู่ค่ะ
ขอขอคุยกับก๊อตหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่
ครับพี่
ฮัลโหลครับไอ้น้องก๊อตใช่ไหม
ใช่ครับ
เออก๊อตมึงฟังกูนะก๊อตอันนี้มึงรอดตัวไปนะป้าเขาต้องมาเดือดร้อนกับมึงเนี่ยป้าเขาต้องมาจ่ายเงินให้มึงเนี่ยมึงโกงเขามาตั้งเท่าไหร่เนี่ยกูยังไม่รู้เลยแล้วเงินเนี่ยป้าเขาต้องรับผิดชอบแทนมึงมึงเห็นความเดือดร้อนที่มึงสร้างไว้ไหม
เห็นครับ
คราวหน้าเนี่ยมันอาจจะไม่โชคดีแบบนี้นะครับไอ้ก๊อตคราวหน้าเนี่ยเขาอาจจะไม่ยอมนะเขาอาจจะไม่ได้เอาแค่สิบเท่านะเขาอาจจะเอามึงร้อยเท่าพันเท่าแล้วถ้ามึงไม่มีจ่ายให้เขาเนี่ยเขาก็จะแจ้งความมึงอาจติดคุกนะน้องเลิกพฤติกรรมแบบนี้ซะไปสร้างความวุ่นวายความเดือดร้อนให้กับคนอื่นสร้างปัญหาให้คนอื่นมึงคิดถึงใจคนอื่นเขาบ้างว่าถ้ามึงถูกโกงแบบเดียวกันเนี่ยมึงจะรู้สึกยังไงถ้ากูเห็นมึงทำอีกเนี่ยกูจะไม่ได้เอามึงแค่สิบเท่านะเลิกซะพฤติกรรมแบบนี้มันทุเรศเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
สัญญากับกูซิว่ามึงไม่ทำอีก
สัญญาพี่ผมไม่ทำอีกแล้วครับ
อ่ะโอเคขอคุยกับป้าหน่อยครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับโอเคครับคุณป้าครับอย่างนั้นยังไงขอบคุณคุณป้ามากนะครับเดี๋ยวผมไปถอนแจ้งความแล้วก็ยังไงฝากดูแลหลานหน่อยครับดูเขาบ่อยๆหน่อยใส่ใจนิดนึงอย่าให้เขาไปทำอะไรแบบนี้อีกถ้าเกิดว่าเขาหักห้ามใจตัวเองไม่ได้อาจจะต้องบังคับเขาแล้วก็ไม่ให้เขาเล่นอะไรแบบนี้อีกครับเพื่อให้เขาอยู่ไกลๆกับสิ่งที่มันเป็นอบายมุขอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะพยายามค่ะ
ครับครับคุณป้าอย่างนั้นยังไงขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณเช่นกันสวัสดีค่ะ
ครับโอ้โห สุดยอดเลยเว้ยบทจะง่ายก็ง่ายอีป้านี่บทจะยากแม่งก็ยากตอนแรกไม่เอาไม่สนไม่สนใจเชี่ยอะไรเลย
โอ้โหพี่ผมได้ตังค์คืนแล้วอ่ะพี่ผมว่าผมว่าไอ้ป้ามันตอแหลแน่เลยพี่ผมว่ามันต้องอยู่ด้วยกันนะมันต้องสมรู้ร่วมคิดกันแน่เลยพี่
เออเออจริงมันน่าจะไปดูช่องพี่คือก่อนหน้านี้อาจจะไม่รู้จักแล้วพอมีปัญหามีเรื่องอ่ะมันมันคงไปดูช่องพี่มันคงไม่อยากให้เสียแบบชื่อเสียงมันคงกลัวกูจัดหนักประจานมันโดนหนักอ่ะอีเหี้ยเนี่ยคือพี่กะเอามันหนักเลยนะจริงๆในใจพี่เนี่ยจะเอามันหนักๆเลยเอาโอเคทุกคนครับก็เดี๋ยวยังไงส่งเลขบัญชีเข้ากลุ่มมาเนาะแล้วเดี๋ยวให้พี่ให้ทีมงานเนี่ยจัดการโอนเคลียร์ให้ทั้งหมดเลยนะครับก็คือตกคนละ
ครับ
เจ็ดพันหกร้อยหกสิบหก บาทพี่ไม่เอาเนาะ
ครับ
อ่าโอเคครับคราวหน้าคราวหลังพวกมึงต้องระวังนะโลกออนไลน์มันอันตรายทุกวันนี้มันมีคนดีคนไม่ดีปะปนกันอยู่ในสังคมทุกๆสังคมไปหมดเลยต้องระมัดระวังดีๆเวลาจะซื้อจะขายอะไรบนโลกออนไลน์มันมีความเสี่ยงสูงมากคราวหน้าพวกมึงทั้งหมดอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้นะและที่สำคัญเลยพี่ก็อยากจะบอกทุกคนก็คือพี่ไม่ได้อยากจะได้เงินหรือว่าจะมาขู่กับคนร้ายนะแต่นี่มันคือบทเรียนราคาแพงที่เขาต้องจ่ายแลกกับการที่เราไม่ดำเนินคดีเขาต้องได้รับบทเรียนอะไรบางอย่างไม่ใช่โกงเท่าไหร่คืนเท่านั้นมันจะจบง่ายๆแบบนี้มันถูกต้องเหรอแล้วมันจะแฟร์กับผู้เสียหายอย่างพวกเราหรือเปล่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยนี่แม่งขู่กรรโชกเอาเงินเขาไม่ใช่นะครับเรามีสิทธิ์ทางกฎหมายเลยที่จะเรียกเก็บเงินเป็นค่าชดใช้กับความรู้สึกที่เราเสียไปกับน้ำตากับเงินที่เราสูญเสียไปและเรามีโอกาสที่จะไม่ได้คืนเราเป็นค่าเสียประโยชน์ในช่วงที่เราไม่ได้มีเงินตรงนั้นเนี่ยเราเอาเงินไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมได้แต่เราก็ไม่ได้ใช้เงินที่เราต้องการจะใช้ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วการเรียกเก็บเงินแบบนี้เป็นเรื่องปกติถ้ามึงไม่ยินยอมจะจ่ายเขาก็มาแจ้งความดำเนินคดีมึงเงินไม่เอากูจะเอามึงติดคุกนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วคิดดีๆจะโกงจะสร้างความเดือดร้อนให้ใครจะโกงใครไม่ติดคุกก็เสียเงินเสียทองนะครับเสียชื่อเสียงด้วยโอเคอะฝากกันแค่นี้เดี๋ยวพี่ให้ทีมงานจัดการโอนเงินให้ส่งเลขบัญชีเข้ามาในกลุ่มเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอ้เชี่ยแม่งป้าไม่แม่งเหลี่ยมสุดเลยอะทำไมมันไอ้เชี่ยแม่งเหลี่ยมเหลี่ยมจัดมากเลยอะเหลี่ยมชิบหายตายหาเหลี่ยมทุกดอกโอ้ยนี่แหละมันมีผู้ปกครองแบบเนี้ยมันมีคนดูแลลูกแบบเนี้ยมันมีคนดูแลหลานแบบเนี้ยมันเลยทำให้หลานแม่งกลายเป็นแบบนี้เพราะแม่งไม่ได้มีการเรียนรู้อะไรเกิดขึ้นกับตัวเขาเลยอะเด็กแม่งไม่ได้รับบทเรียนเหี้ยอะไรเลยอะมึงจะมาโกงพันหนึ่งแล้วจ่ายคืนเขาพันหนึ่งได้ยังไงไอ้เหี้ยตอนมึงโกงเข้าไปมึงไม่คิดอะตอนคืนก็ต้องคิดนิดนึงครับผมมันก็ต้องมีโทษมีบทลงโทษอะไรบางอย่างหน่อยมึงจะมาจ่ายคืนเท่าเดิมไม่ได้ครับผมโหลก็ถือว่ามันจ่ายเงินคืนมาหลายเท่าจากที่มันโกงไปก็โอเคส่วนผู้เสียหายคนอื่นนะครับถ้าถูกโกงแบบนี้อีกก็ทักเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเอาแม่งอีกอีหานี่
ชิคแนลโยสวัสดับบุ้มวิมปั๊บปั๊บปุ๊ดับปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเอ้ยมาแล้วสำหรับเพจ GAZ X ทู น้องๆคนไหนที่อยากจะติดต่อพี่แก๊ซทุกเรื่องที่อยากจะพูดคุยเจอกันได้ที่เพจ GAZ X ทู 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 แล้วเจอกันนะครับ